เปิดประเด็นข่าวค่ะ แพ้เพราะติดโซเชียล ทหารรับจ้างนอร์เวย์อัดคลิปแหล่งกบดานอวดโลก ซวยรัสเซียรู้จัดหนักส่งระเบิดไปถล่ม หกกุมภาพันธ์ หกหก เป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงความร้ายกาจของเซเลนสกี้ได้เป็นอย่างดีหลังทหารรับจ้างกบดานในโรงเรียนและโรงพยาบาล ก่อนอัดคลิปลงโซเชียลและได้รับระเบิดมาทักทาย เซเลนสกี้เลยใช้จุดนี้มาอ้อนชาวโลกว่าโดนโจมตีโรงพยาบาลทั้งที่ไม่มีพลเรือน เรื่องนี้ Blockdit World Update ได้รายงานว่าสถานการณ์ยูเครนนั้นกำลังวุ่นวายอย่างหนัก หลายเมืองกำลังถูกปิดล้อมจากฝ่ายรัสเซียช่วงนี้ที่โดนก็คือเมืองลิมานและบักมุต ถูกโจมตีด้วยลูกยาวอย่างหนัก พร้อมระดมหน่วยทหารขนาดใหญ่จำนวนมากเข้าโอบล้อม สอดคล้องกับนางเมลเยอร์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยูเครนยอมรับว่าสัปดาห์นี้กองทัพรัสเซียส่งกองกำลังจำนวนมากฝ่าแนวป้องกันของฝ่ายกองกำลังผสม และโอบล้อมโจมตีเมืองบักมุต เปิดปฏิบัติการรุกที่ทรงพลังปิดล้อมเมืองลิมาน หน่วยจู่โจมของนักรบวากเนอร์รุกคืบไม่หยุด แต่พวกเขาไม่ประมาท ใช้ลูกยาวโยนใส่จนน่วมแล้วจึงค่อยส่งกำลังพล ค่อยๆเข้าไปเป็นกลุ่มย่อยทีละน้อย เนื่องจากเป็นพื้นที่เขตเมืองและมีอาคารมากมาย อีกทั้งฝ่ายกองกำลังผสมก็กักตัวพลเรือนไว้ในห้องใต้ดินในบ้านแต่ละหลัง จอดรถถังและรถหุ้มเกราะซ่อนไว้ในเขตที่อยู่ที่อาศัย เอาไว้เป็นโล่มนุษย์ใช้วิธีเดียวกับที่เมืองท่ามาริอูโปล ฝ่ายรัสเซียนั้นมีวัฒนธรรมว่าจะหลีกเลี่ยงทำร้ายพลเรือน การรุกคืบและยิงถล่มด้วยอาวุธหนัก ต้องแน่ใจว่าไม่มีพลเรือน พร้อมช่วยอพยพออกไป ด้วยเหตุนี้การปิดล้อมและยึดแต่ละเมืองจึงช้าแต่ชัวร์ ถนนสำหรับส่งกำลังบำรุงทั้งหมดเข้าออกเมืองบักมุตนั้น ถูกโจมตีอย่างรุนแรงด้วยปืนใหญ่นำวิถีและจรวดหลายลำกล้อง ส่งผลให้มีการสูญเสียที่สูงผิดปกติในฝ่ายของกองกำลังผสม กลุ่มทหารรับจ้างชาวนอร์เวย์ที่แฝงตัวเข้ามาในนามหน่วยแพทย์ กลายเป็นปุ๋ยไปซะเอง บางรายรอดแบบบาดเจ็บหนักเช่น แซนเดอร์ ซอสเวน ทิฟลิก ชาวนอร์เวย์ที่วิ่งหนีเตลิดออกมาหลังจากโดนปืนใหญ่ของรัสเซียถล่มแบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่มีประโยชน์อะไรที่ฝ่ายกองกำลังผสมจะส่งทหารมาต่อสู้ที่เมืองบักมุต ที่นี่รัสเซียทำเป็นหม้อต้ม Killing Zone มาแล้ว หลอกล่อยั่วยุให้ฝ่ายกองกำลังผสมส่งทหารและอาวุธมาทำลายทิ้งอย่างง่ายดาย การส่งกำลังเข้าไปอยู่ตรงกลาง และปล่อยให้อีกฝ่ายโยนลูกยาวมาใส่จากทิศทางโดยรอบตลอดหลายเดือน เห็นพื้นที่สำคัญกว่าทหาร เป็นหลักนิยมของทหารของตะวันตก เป็นบทพิสูจน์ว่าหลักนิยมทำสงครามแบบนี้จึงทำใช้ฝ่ายนาโต้พ่ายแพ้สูญเสียมากในแทบทุกสมรภูมิมาตลอดเช่น สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม ประโยชน์ที่ได้รับต่ำกว่าผลเสียที่เกิดขึ้น นอกจากรัสเซียจะใช้กลศึกปิดล้อมโจมตีแบบหม้อต้มเนื้อเพื่อบั่นทอนและทำลายแล้ว ขณะเดียวกันก็ใช้กลยุทธ์โยนลูกยาวใส่พื้นที่พักทางทหารของกองกำลังผสมด้วย พวกนี้มีจุดอ่อนก็คือชอบถ่ายคลิปอวดลงโซเชียลว่าพักในมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลที่ไม่มีพลเรือนทำให้หน่วยข่าวกรองรัสเซียเป็นเบาะแสหนึ่งในการส่งลูกยาวไปเยี่ยม หนึ่งในนั้นก็คืออาคารของมหาวิทยาลัยเมืองคาคีฟยูเครนตะวันออกซึ่งทหารกองกำลังผสมพักอาศัยอยู่จึงถูกขีปนาวุธร่อนรัสเซียปล่อยมาโจมตีอาคารพักทหารจนพังหายไปทั้งหลัง ระบบป้องกันภัยทางอากาศเทพดีๆทั้งหลายของกองกำลังผสมนาโต้ยังทำงานตามปกติเหมือนทุกครั้งก็คือม้วนตัวลงมาถล่มถนนใจกลางเมืองคาคีฟอาคารโดยรอบพังวินาศกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานว่าหน่วยข่าวกรองทางทหารยืนยันว่าทางการยูเครนตั้งใจที่จะปั่นกระแสข่าวครั้งใหญ่เพื่อกล่าวหารัสเซียว่าเป็นอาชญากรสงครามวิธีการก็คือทำเหมือนเดิมทุกครั้งโดยวางแผนวางระเบิดอาคารทางการแพทย์ในเมืองคามาทอสในช่วงที่รัสเซียปล่อยลูกยาวมาโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารเพื่อกล่าวหารัสเซียว่าจงใจโจมตีวัตถุพลเรือนรูปแบบจะคล้ายที่ยูเครนเคยใช้จรวดยิงถล่มใส่สถานีรถไฟและอาคารอพาร์ตเมนต์ในเมืองคามาทอสมาแล้วแม้ว่าซากจรวดนั้นจะเป็นของฝ่ายกองกำลังผสมก็จะอ้างถูไถผ่านสื่อตะวันตกไปดื้อๆส่วนการเมืองภายในยูเครนนั้นกำลังแตกแยกช่วงชิงอำนาจกันเองอย่างหนักโดยล่าสุดนายเดวิดอาราคาเมียหัวหน้าพรรครัฐบาลซึ่งเป็นพรรคเดียวที่มีสมาชิกในสภาเพราะฝ่ายค้านถูกยุบพรรคไปหมดแล้วเขาระบุว่าจะมีการปลดนายอเล็กเซเรสนิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนโยกให้ไปนั่งตบยุงปลอบใจเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเชิงกลยุทธ์จากนั้นก็จะแต่งตั้งพลตรีคิริลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางทหารมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนคนใหม่สาเหตุเรื่องนี้มาจากที่ฝ่ายสหรัฐส่งทีมมาตรวจสอบและนักข่าวสายตะวันตกแฉว่าการจัดซื้ออาหารให้กับกองทัพมีราคาที่สูงเกินจริงมากมีการติดสินบนจนต้องปลดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมวยาเชสลาฟ ชาโปวาลอฟและปลดนายบ็อกแดน คามินิสกี้รองผู้อำนวยการฝ่ายจัดซื้อของกลาโหมพร้อมรัฐมนตรีอีกหลายคนเพื่อเป็นแพะรับหน้าแทนตำแหน่งที่ใหญ่กว่าและถูกตั้งข้อหาอาญาทุจริตและขัดขวางการดำเนินงานของกองทัพยูเครนการปลดรัฐมนตรีกลาโหมครั้งนี้ก็เพื่อหวังว่าจะบรรเทาความไม่พอใจของสหรัฐที่ต้องการให้นายเซเลนสกี้ลาออกเปลี่ยนตัวผู้นำรัฐบาลใหม่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดการนำทหารมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็เพื่อหวังดับความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลและกองทัพซึ่งปริแตกหนักขึ้นทุกวันส่วนประวัติว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่นั้นก็ไม่ใช่อื่นไกลเขายอมรับด้วยตัวเองว่าเป็นผู้วางแผนก่อการร้ายระเบิดสะพานไครเมียในเดือนตุลาคม หกสิบห้า ปีที่แล้วและการส่งโดรนและเรือไร้คนขับไปก่อการร้ายที่แหลมไครเมียโดยวางแผนร่วมกับกลาโหมเมืองผู้ดีและลูกพี่ขาใหญ่นับแต่นี้สหรัฐจะผลักดันสมาชิกนาโต้ ให้มาตกหล่มลึกสงครามยูเครนโดยจะมีอังกฤษคอยลอบแทงข้างหลังยุโรปเปิดสงครามการค้าอย่างเต็มรูปแบบแน่นอน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม